เอาละครับกับผมนัดยิ้ม Channel นะคะ
You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
ตอนนี้อยู่กับเกม Brawl Stars นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องในเกม Brawl Stars นะครับ วันนี้จะไม่ได้มาเล่นนะครับ คลิปก็ไม่ได้ลงมานานแล้วนะ ก็จะมาเปิดกล่องนะครับ ผมได้สะสมกล่องไว้แล้ว เพื่อจะมาเปิดให้ทุกคนดู ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตรวจหรือไม่ เพราะว่าผมเพิ่งได้เคอร์เรตไปเองครับนะครับเคอร์เรตแล้วก็แม็กด้วยได้แม็กไปแล้วครับ ก็ได้ตัวเพิ่มมาแค่นี้นิดเดียวเอง ก็ไปเปิดกล่องกันเลยครับทุกคน มา นี่ทนมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กล่อง มาดูกันจะได้อะไรหรือเปล่า ไปเริ่มที่กล่องแรกเลย กล่องใหญ่ แต่ถ้าผมเปิดแล้วได้ตัวผมก็จะหยุดไว้ก่อนนะ ก็ไม่ได้เลยอะกล่องแรกมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ต่อไปกล่องบลอ อย่าให้เหมือนคลิปที่แล้วนะ เปิดตั้งยี่สิบกว่ากล่องไม่ได้ตัวเลยอะเปิดไปเรื่อยๆอย่าก็ดีอยู่ได้ค่าพลัง แต่ว่าต้องการตัวมากกว่า ต่อไปกล่องใหญ่อึ๊บ ไม่ได้อีกแล้ว ไป กล่องยักษ์ ไม่ได้อีกแล้วฮ่าเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยก็ได้โทเค็นละ โอเค ขอบคุณมาก กล่องบลอ ไม่ได้ ต่อไป โอ้โหเพิ่มแป๊บนึงแป๊บนึงต่อไปกล่องใหญ่ คุณเมย์ครับแป๊บนึงครับ นี่ไม่ได้ ไม่ได้เลยแป๊บนึงด้วยลองอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าใส่ให้เคลียร์แล้วกัน ตกลง โอเคแล้วกี่กล่องเนี่ยสองสี่หกเจ็ดและเจ็ดกล่อง บอกก็แป๊บหนึ่งโอเค เปิดต่อเลย แป๊บหนึ่ง เปิด ตึบ ตึบ ฮึบ ไม่ได้เลย มันต้องได้ดี มันจะไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ย อ่าจะเปิดไปรัวๆเลย ไปต้องได้ ต้องได้ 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 จะได้ไหมเนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับทุกคน เพิ่งได้ตัวมาก็ไม่น่าจะได้แล้วแหละ แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็ เกลือ เหมือนคลิปที่แล้วที่เราเปิดกล่องไป กล่องสุดท้ายแล้วทุกคน กล่องยักษ์ ฮึบ ยักษ์ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย โอเค ฮ่า ไม่ได้กล่องเลย มาเชิญมา เล่นสักตาไหม ก็เนี่ยครับทุกคน ก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย คลิปหน้าก็จะมาเจอกันในเกม Brawl Stars ต่อนะครับ วันนี้จะลงประมาณสองคลิป ทุกคนก็รอด้วยเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่แน่นี่นี่นี่ตาย รอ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  ตายหนึ่ง ตายอ่ะ โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว ทุกคน ผมช่วยช่วยเพื่อน เออ กิ้งมายิงให้มันก่อน โอเค ชนะ